สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม โอ้โห ทีมงานนี้เปิดฤดูกาลกันวันแรก เล่นท่ายากกันเลยครับ
สามรอบคนเดียวครับสามรอบ
ฮะ
ยกสามรอบแล้วครับ
สามรอบคนเดียว นี่คือทีมงานเสี่ยเจ เราอยู่บ้านอะไรนี่เสี่ย
กำเปร
บ้านอะไรนะ
กำเปร
บ้านกำเป ตำบลศรีภูมิเหรอ
ครับ
ตำบลศรีภูมิอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อ้าวไปดูเขาหน่อย เขาเล่นอะไรกันเอ่ย เสียโน เรียบร้อยเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะ ไอ้บ้าน ทุ่งวางใกล้ๆเนี่ย นี่ออกตัวติดเลยวะเนี่ย โอ้โห สองเที่ยวแล้ว <laughs> สวัสดีครับ เล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> ขุดสระบ่
แล้ว
เนี่ยขุดสระบ่อ๋อจะขุดสระ
แต่สายยังไม่ขุดเลยเอาแค่หน้าดินไปเทให้
อ๋อ นี่ครับเอียงเลยครับ โอ้โห โหดเหลือเกิน เอียงกระเทเล่เลยครับ รถหล่ออีซูล็อกกี้ สีชมพู วันนี้เป็นการเปิดฤดูกาล วันแรกแล้วก็งานแรก น่าจะเป็นเที่ยวที่2เที่ยวที่3ครับเนื่องจากว่า เพิ่งขุดได้นิดเดียวเอง นะครับ เอาฝั่งโน้นก่อน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมงานครับ ทีมงานเสี่ยเจ จัดหนักจัดเต็ม ก่อนที่จะมานี่ เห็น ผ่านหูผ่านตานะครับทาง Facebook ของเสี่ยเจแล้วก็เสี่ยนุ นะครับ มีการเซ่นไหว้แม่ย่านางก่อนออกมาทำงาน มีผลไม้ นะครับเครื่องเส้น หลังจากนั้นก็ออกมาทำการแสดงนี่แหละครับ มาเจอ นาที่ยังมีความชื้นสูงอยู่ ยังโลมอยู่ว่างั้น ก็เลยเป็นภาพอย่างที่เห็นครับ ใส่ดินจะออกจากบ่อ โดนเลยครับ เอาดูคันนี้ก่อน ทีมงานรถหล่อ ในโซนของอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์อีกหนึ่งทีมงานครับก็ฝากเอาไว้ด้วยครับทีมงานเสี่ยเจ มาแล้วสลิง มาแล้วครับ ปล่อยตัวครับ สบายสบาย ไปแล้ว ต่อไปเราจะมาดูฝั่งนี้ครับ เกี่ยวโซ่แล้ว เกี่ยวสลิงแล้ว โว้ขาด ครับ สลิงขาด มันรูดบ่โอ้มันรูด ช็อตเด็ดตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยครับ นี่จมทั้งล้อหน้าล้อหลังเลย โอ้โหมิดล้อเลยครับ เดินมาขุดดินรอ เดี๋ยวรอ ผูกสลิงใหม่ครับ มาขุดดินรอวันนี้ จัดกันอยู่3คันนะครับอีซูล็อกกี้2คัน อีซูเดก้า1คัน นี่มาแล้ว คันที่3คันแรกติดคันที่2ผ่านครับ ถอยยาวมา นี่ครับผลงานของเสี่ยนุ บังฝุ่นขาดเลยครับ โอ้โห เปิดฤดูกาลมานี่บังฝุ่นหายเลย ยังไม่ทันได้ ไปไหนเลยครับบังฝุ่นขาดแล้ว ขาดเพราะติดลมนี่แหละครับ ปล่อยตัวไปแล้วครับ ไปแล้ว ต่อไปก็จะมาดึงต่อ คราวนี้สลิงเส้นใหญ่ครับ เส้นเล็กนั้น ขาดไปแล้ว เอาเส้นใหญ่ครับ คราวนี้ เกี่ยวสลิงได้แล้ว เตรียมตัว โอ้ ขึ้นสบายๆเลยครับ เสียวตูดเลยทีนี้ นี่ครับขับไปเสียวตูดแน่นอนครับ โอ้โห บางฟงบางฝุ่น หลายพันอยู่ครับ แบบนี้ขับไปก็เสียวตูดเลยสิ <laughs> ขาดอยู่ตรงนี้เลยบ่ ฮะ สามเที่ยวบางฝุ่นขาดเลย
มาตั้งแต่เที่ยวแรกแล้ว
<laughs> อ๋อตั้งแต่เที่ยวแรก โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ขาดรับ ขาดต้อนรับฤดูกาลการเปิดฤดูกาลปี65นะครับ จอดแล้ว ยังไงก็เป็นกำลังใจครับ สำหรับเซียโนนี่ถือว่าเปิดฤดูกาลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าเปิดฤดูกาลมานี่รถเสียหายเลยบางฝุ่นขาด ติดลมกระจุยกระจายเลยครับ งานนี้ ยังไงก็สู้ๆกันต่อไป หยุดรอครับ หยุดรอเซียนุ ในเขตของตำบลศรีภูมิอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ขอให้ทีมงานครับมันหมานครับ ร่ำร่ำรวยๆ ติดลมไม่เป็นไร เอาใหม่ครับจวด โอ้วิ่งเหยียบสลิงอีก <laughs> ลืมไปว่าสลิงอยู่ตรงนี้ ยังน่วมอยู่เลยครับ หน้าดินนี้ยังน่วมอยู่เลย ถอยยาวเข้าไปใส่ดินใหม่ เดี๋ยวดูขาออกครับก่อนที่จะจากลากันไปสำหรับคลิปนี้ เก็บสลิงแล้วครับ ปิดฤดูกาลรถเกี่ยวข้าวมาเนี่ยเราก็ ต่อไปนี้ก็จะชมรถแมคโครรถ6ล้อรถ10ล้อนะครับกันยาวๆเลย ตลอดทั้งปีเลยครับ ฤดูกาลปี65เป็นกำลังใจให้ทุกทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มแล้ว หรือว่ายังไม่เริ่มหรือกำลังจะเริ่ม ทีมงานไหนอยากจะ ให้ไป เก็บภาพบรรยากาศนะครับก็สามารถที่จะ แจ้งเข้ามาได้ แจ้งพิกัดเข้ามาครับรับรองว่าจะไปหาถึงที่เลย อยากจะถ่ายทุกทีมงานครับ ใส่ดินนี่ลูกค้ารับรองว่าประทับใจแน่นอนครับใส่เยอะมาก ทีมงานเสี่ยเจ สุดยอดการบริการ โอ้โห โอ้ต่อหน้าต่อตาเลยครับติดอีกแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> โดนวางยาหรือเปล่าเสี่ยโน โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลย ยังไม่ทันไปไหนเลยครับติดอีกแล้ว <laughs> อ้าวขึ้นไปขับแมคโครดันเองเลยทีนี้ รอบสองครับ นึกว่าจะได้ปิดไปสวยๆ ที่ไหนได้ครับเจอดาบสองอีก ดูสิจะดันแบบไหนหิ้วเลยหรือเปล่า หิ้วเลยครับ หิวเลยครับ โอ้ ควันดำปีเลย อยู่ฝั่งนี้บ้าง จะได้ฟังเสียงท่อลั่นๆ โอ้สุดยอด เอารอดไม่รอดโอ้โอ้ โอ้โหโหดจริงๆสุดยอด สุดยอดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวจากลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมามันกันต่อครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ